สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณ หนูสวัสดิ์ รหัสนักศึกษา 6702041390 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสร้างแบบฟอร์มใบกำกับภาษี ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นใบกำกับภาษีขายสดค่ะ เข้ามาที่ระบบขาย ขายสด เมื่อเข้ามาแล้วก็กด Print Form Design ค่ะ แล้วก็กดออกแบบรายงาน ก็จะเข้ามาในหน้าต่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็โหลดตัวอย่างเอกสารค่ะ เมื่อโหลดมาแล้วก็จะเป็นตัวอย่างของใบกำกับภาษี จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนแรกก็จะเป็นของรูปผู้เสียภาษีค่ะ แล้วก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของบริษัท ในส่วนกลางของแบบฟอร์มก็จะเป็นรหัสลูกค้านะคะ ที่อยู่ของลูกค้าแล้วก็เบอร์โทรติดต่อของลูกค้าค่ะ ฝั่งขวามือของเอกสารจะเป็นวันที่เลขใบกำกับภาษี ชื่อของพนักงานกำหนดชำระ แล้วในส่วนท้ายของบริษัทก็จะเป็นลำดับรหัสสินค้า รายการสินค้านะคะจำนวนหน่วยละ ส่วนลด แล้วก็จำนวนเงินทั้งหมดนะคะ ในส่วนด้านล่างของแบบฟอร์มนะคะ ก็จะเป็นชื่อของผู้รับของผู้ส่งของ แล้วก็ชื่อของผู้อนุมัตินะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กดเซฟได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ